สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะมาดูวิธีการการดูแลเพื่อนนักกีฬาด้วยกันของทีมชาติตุรกีค่ะทุกคนต้องบอกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีนั้นนะคะหลังจากที่มาร่วมแข่งขันในรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยเราเป็นเจ้าภาพนะคะทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกีนั้นสามารถคว้าเหรียญเงินไปครองได้สำเร็จค่ะจากการทำผลงานอันยอดเยี่ยมนะคะแล้วก็ทักษะรวมถึงความสามารถของตัวนักกีฬานั้นได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงตุรกีกันก่อนนะคะเอาละค่ะวันนี้ต่ายจะพามาดูภาพบรรยากาศนะคะที่นักกีฬาของทางตุรกีเนี่ยเวลาที่เขาเดินลงมาจากรถบัสค่ะทุกคนเขามีการรอจับมือกับนักกีฬาคนอื่นๆที่ยังอยู่ข้างบน โหทำเป็นนิสัยกันทุกคนเลยค่ะดูแล้วน่ารักดูแล้วอบอุ่นจริงๆดูแล้วแสดงถึงความเป็นห่วงเป็นใยใส่ใจต่อเพื่อนร่วมทีมมากๆนะคะเอาละค่ะทุกคนเดี๋ยวต่ายจะให้ดูภาพตั้งแต่แรกนะคะนี่เป็นช็อตแรกนะที่วากัสนั้นเดินลงมาก่อนค่ะหลังจากนั้นก็ยื่นมือเพื่อที่จะไปรับกุนเนสให้ลงบันไดมานะคะแต่ว่ากุนเนสกับเพื่อนเนี่ยไม่ได้ลงมาต่อเนื่องกันนะนะคะก็คือทิ้งช่วงระยะห่างไปแป๊บหนึ่งนะคะกุนเนสก็เลยไม่ได้ยื่นมือไปรับเพื่อนคนข้างหลังนะแต่หลังจากนั้นค่ะคนอื่นๆที่ลงมาค่ะเขายื่นมือไปรับเพื่อนต่อกันเป็นแถวเป็นแถวเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ พอคนที่หนึ่งลงมาก็ยื่นมือไปรับคนที่สองคนที่สองก็ยังไม่เดินหนีไปไหนก็ยื่นมือไปรับคนที่สามแล้วตัวเองค่อยเดินไปเป็นสเต็ปไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นแล้วน่ารักมากเห็นแล้วประทับใจมากดูแลกันดีจริงๆสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีนะคะโอ้โหเป็นผลของการฝึกฝนนะคะวินัยความเป็นห่วงเป็นใย นะแล้วก็เรื่องของความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะประทับใจมากๆนะคะต่ายไปเห็นคลิปนี้ในสื่อออนไลน์นะก็เลยได้หยิบยกมาเล่าให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับฟังกันค่ะก็เป็นคลิปในช่อง TikTok นะคะของทางตุรกีเขาเนี่ยแหละค่ะที่เขาได้โพสต์ไว้นะคะก็มีคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรกีเนี่ยโหแสดงความคิดความเห็นกันเยอะมากๆนะคะต่ายจะขออ่านคร่าวๆให้ฟังนะบางคอมเมนต์เขาก็บอกว่านักกีฬาทุกคนแม้จะเป็นผู้หญิงแต่มีความเป็นสุภาพบุรุษอยู่ในใจ คอมเมนต์ถัดมาค่ะจากทางตุรกีเหมือนกันค่ะเขาบอกว่าการดูแลกันแบบนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาได้เขียนเอาไว้ว่าน่าประทับใจจริงๆสาวๆของพวกเรา และความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาได้เขียนเอาไว้ว่า ยอดเยี่ยมมากทั้งฝีมือในการลงแข่งและก็ยอดเยี่ยมมากทั้งการดูแลกันและกัน ความคิดเห็นต่อมาค่ะเขาได้เขียนเอาไว้ยาวเลยทีเดียวนะคะเขาบอกว่า นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีนั้นมีจิตวิญญาณของนักสู้ พวกเธอมีความกล้าหาญ พวกเธอกล้าที่จะแสดงพลังในการแข่งขันอย่างเต็มที่ และในยามที่พวกเธอพักจากการแข่งขัน เธอก็สนุกอย่างเต็มที่เช่นเดียวกัน ในวันนี้ฉันได้เห็นภาพการดูแลและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเล็กๆน้อยๆแบบนี้ มันทำให้ฉันมั่นใจว่านี่คือทีมที่แข็งแกร่งอย่างมากในอนาคตต่อไป โอ้โห เขียนไว้ยาวเลยทีเดียวนะคะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ต่ายก็ได้เอาภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติตุรกีมาฝากกันรวมไปถึงคอมเมนต์ของชาวตุรกีเล็กๆน้อยๆนะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยคิดเห็นกันว่าอย่างไร สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ